เขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะรวยไหม ให้ดูอย่างนี้ครับว่าหาเงินจะรวยไหมคือหนึ่งเอาราคาคูณปริมาณ ถูกต้องไหมสมมติว่าอ่ะสมมติอ่ะสมมติสมมติว่าอยากมีเงินหนึ่งล้านบาทอ่าอยากมีเงินหนึ่งล้านบาทต้องขายของให้ได้กี่ชิ้น ถูกต้องไหม ความมั่งคั่งก็คืออะไร เราอยากมีเงินหนึ่งล้านนี่คือความมั่งคั่งเนาะ เอ่อราคาหรือคุณค่าสมมุติว่าของชิ้นนั้นราคาสิบบาท นะสิบบาท ขายของสิบบาทต้องขายให้ได้กี่ชิ้นถึงมีเงินหนึ่งล้านฮะ หนึ่งแสนจริงไหมหนึ่งแสนหนึ่งแสนนี่คือพลังทวีนะครับหรือว่าปริมาณนั่นเองนะฮะเอาใหม่ถ้าของชิ้นนั้นขยับเป็นหนึ่งร้อยบาทต้องขายให้ได้กี่ชิ้นครับ หนึ่งหมื่น ชิ้นเนาะแล้วก็ไล่ไป ขายของ หนึ่งพัน บาทต้องขายให้ได้ หนึ่งพัน ชิ้นถ้าเกิดขายของ หนึ่งหมื่น บาทขายให้ได้ หนึ่งร้อย ชิ้นถ้าเกิดขายของมูลค่า หนึ่งแสน บาทต้องขายกี่ชิ้นเอง สิบชิ้น และถ้าเกิดขายของมูลค่าหนึ่งล้านบาทอ่ะ ขายแค่ชิ้นเดียว เห็นภาพปะ ทีนี้เข้าใจยังว่าความมั่งคั่งเท่ากับราคาคูณพลังทวียังไง โอเคไหมความรวยจะเท่ากับราคาคูณปริมาณได้ยังไง เห็นภาพนะครับคีย์ที่พี่จะบอกก็คือว่ายิ่งเราทำให้คุณค่าของตัวเอง คุณค่าของธุรกิจคุณค่าของความสามารถเรายิ่งมากขึ้นเท่าไหร่เนอะ value ยิ่งมากขึ้น ปริมาณในการใช้ก็จะลดลงครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดน้องเป็นพนักงานน้องเป็นพนักงานที่เก่งมากๆ value ทักษะเก่งมากๆน้องก็จะได้รายได้มากขึ้นต่อเดือน ถ้าเกิดน้องเป็นคุณครูสอนพิเศษที่ไม่มีใครเหมือนบนโลกนี้มาก่อนเลยมีแค่น้องคนนี้ที่สามารถสอนเรื่องนี้ได้น้องก็จะสามารถเก็บค่าชั่วโมงได้แพงมากๆสอนหนึ่งครั้งได้เงินหนึ่งล้านทำได้ ถ้าน้องเป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นธุรกิจที่ไม่มีใครเหมือนบนโลกนี้เลย น้องก็จะสามารถเก็บค่าเก็บรายได้ได้มากขึ้น ถ้าเกิดน้องลงทุนในหุ้นที่ไม่มีใครมองเห็น น้องก็จะสามารถได้รายได้ก้อนนั้นไม่เหมือนคนอื่น เห็นภาพไหมครับอันนี้คือความรวยเท่ากับคุณค่าคูณพลังทวีหรือราคาคูณปริมาณนั่นเอง เนาะทีนี้ถามพี่แก๊ปว่าพี่แก๊ปแล้วจะทำยังไงให้เราแตกต่างจากคนอื่นเนาะทำยังไงให้เรามี value ที่ไม่เหมือนคนอื่น มันมีอยู่ที่ keyword สามอันนี้กาดอกจันไว้เก้าสิบเก้าดอกเลยฮะ อย่างแรกทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นครับ สองครับสร้างความพึงพอใจให้มันมากขึ้น สามครับเราต้องไปช่วยแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับคนคนนั้นให้ได้ถ้าทำสามเรื่องนี้ได้เป็นการ up level หรือพัฒนาคุณค่าในงานของเราได้มากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราขายเสื้อผ้า แล้วอยากมีเงินหนึ่งล้านบาทต้องขายเสื้อให้ได้กี่ตัวครับถ้าเกิดเสื้อตัวนี้ขายได้ราคาสองร้อยบาท ขายเสื้อผ้านะตัวละสองร้อยต้องขายให้ได้กี่ตัวครับ ขายให้ได้ ห้าพัน ตัว ถึงจะได้เงิน หนึ่งล้านบาท แต่เอาใหม่ เราบอกว่าเฮ้ย เราอยากสร้างความแตกต่างช่วยลูกค้าได้มากขึ้น เพื่อเพิ่มคุณค่า เราจะได้เพิ่มคุณค่าของเสื้อตัวนี้ และจะขายได้แพงขึ้น เราก็เลยมีไอเดียใหม่ ขายเสื้อผ้าเหมือนเดิม แต่หลังจากนี้บอกว่าเจ้าข้าเอ้ย เจ้าข้าเอ้ย เสื้อผ้าที่เราขายเนี่ย เป็นเสื้อผ้าที่ใส่แล้วไม่ยับไม่ต้องรีด จากเดิมขายตัวละสองร้อย ขายตัวละสี่ร้อย มีคนยอมซื้อ ขายตัวละสี่ร้อย ขายกี่ตัวครับ จาก ห้าพัน ก็เลยเหลือขายแค่ สองพันห้าร้อย ตัว เนาะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า value ที่เราสร้างขึ้นตรงนี้คือ หนึ่ง ก็คือมันไปสร้างความแตกต่าง และมันไปช่วยแก้ไขปัญหาให้คนอื่นได้ เห็นปะ เพิ่ม value มันก็ช่วยแก้ไขปัญหา แล้วก็ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเราได้